สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
กลับมาในช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงของการ test รถค่ะ อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้เราจะไปกันที่ Mazda สอง Eco Car
ครับก็
อืม
สำหรับ Mazda สอง ใหม่นะครับเป็น
ค่ะ
generation ที่ สี่ แล้วนะครับ ก็ แล้วก็ค่อนข้างประหลาดใจทีเดียวนะครับก็ที่ไปสวมเข้ากับโครงการ
อืม
Eco Car เฟส สอง ของรัฐบาลพอดี
ค่ะ
Eco Car เฟสแรกเนี่ยที่ให้การส่งเสริมการลงทุนไปเนี่ย ก็ หลายค่ายก็ทยอย เปิดตัวรถ
ค่ะ
เกือบครบแล้วที่บอกว่าเกือบครบเนี่ยเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวยังมี Suzuki ต้นปีหน้า
ค่ะ
เขายังมี
Swift
มีตัวใหม่
อ่ะที่ไม่ใช่ Swift ละ
ไม่ใช่ Swift เป็นตัวซีดาน
อ่ะ ซีดาน
ไล่เรียงมาที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละมีทั้งมาร์ช
อืม
ใช่ไหม อัลเมล่า
นิสสันมาร์ช อ่าอเมล่า
มิลาดแอททราด
อืม
โตโยต้ายาริส
อ่าโตโยต้ายาริส
นะครับซูซูกิสวิฟ
ซูซูกิสวิฟค่ะ
อ่าอย่างภาพที่เห็นชัดๆเนี่ยคล้ายๆกับ Mazda สองเนี่ยก็อย่างสวิฟ
อืม
กับ ยาริส
ค่ะที่
ซึ่งปกติก็เป็นรถระดับ
คุณบอกว่า
subcompact
subcompact
เดิมๆเมืองนอกก็เป็น
ค่ะ
subcompact นะจริงๆมาร์ชก็เป็น
ค่ะ
subcompact
อ่าฮะ
อ่ามาร์ชก็เป็น subcompact ก็คือก็คือเคยเป็นเครื่องยนต์พันห้าพันหกอะไรมาก่อน
ค่ะ แล้วก็มาปรับลดเครื่องรถเครื่องยนต์ลงเพื่อที่จะได้มาเข้าอีโคคาร์
ครับ ใช่เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเน้นนะครับอีโคคาร์เนี่ยย้ำอีกทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นเลยเนี่ยอาจจะ
อืม ค่ะ
คิดว่าอีโคคาร์อาจจะเป็นรถราคาประหยัด
อ่า
แต่ไม่ใช่นะครับอีโคคาร์เนี่ยตอนหลังมันเป็นรถ ecology
อืม
ก็คือรถ ที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ปล่อยไอเสียต่ำกินน้ำมันน้อย
อ่า
นี่คือแนวคิดของของคำว่าอีโคคาร์นะครับก็ไม่ใช่รถราคาประหยัดอย่างที่เข้าใจกันตั้งแต่สัก
ตัวอีโคคาร์ ค่ะ
ห้าหก ปีที่แล้วไม่ใช่
นึกว่าเข้าใจว่า eco economic
ใช่ใช่ไม่ใช่ economic ไม่ใช่
economy อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
economy เป็น ecology
อ่า อ่า
ย้ำอีกทีฉะนั้นรัฐบาลก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้ารถที่อยู่ในในกลุ่มอีโคคาร์นี้นะครับก็ต้องปล่อยไอเสีย
ค่ะ ค่ะ เท่านี้
เท่านี้ กินน้ำมันเท่านี้
แค่นี้อืม
นะครับอันนี้หลักๆนะครับถึงจะได้สิทธิพิเศษต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องราคาอ่าก็มีส่วนเพราะว่ารัฐบาลสนับสนุนเสียภาษีสรรพสามิตแค่
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเป็น subcompact ทั่วไป ผ่านภาษี อี ยี่สิบ เนี่ย อี ยี่สิบ คือแก๊สโซฮอล์นะครับก็จะเสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบห้า มีความต่างอยู่ฉะนั้นราคาของ Eco Car
อืม
มันก็เลยถูกกว่าพวก subcompact เครื่องพันห้าร้อยที่ขายอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นคือเฟสหนึ่งที่ที่ทำกันมาแล้วออกกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับเฟสสอง
ค่ะ
รัฐบาลก็เก็บตกครับพวกที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเฟสแรก
อ่า
ด้วยความไม่พร้อม
ค่ะ
ด้วย product ด้วยตัวเขาเองแหละนะครับก็เลยก็เลยทำเปิดเฟสสองขึ้นมาอีก
อ่าอ่า ค่ะ
นะครับเป็น Eco Car เฟสสองแต่ Eco Car เฟสสองในข้อกำหนดหนักกว่าเดิมคุณตุลคุณผู้ชม
อืม
นะครับเรื่องการปล่อยไอเสียอย่างเฟสแรกเนี่ย
อืม
ปล่อยไอเสียเนี่ย ซี โอ ทู เนี่ยหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
ค่ะ
ห้ามปล่อยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม
อืม
เขามีวิธีวัดของเขานะเครื่องบนบน
ค่ะ
roller บนลูกกลิ้งเขานะ
อืม
หนึ่งกิโลเนี่ยปล่อยห้ามเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแต่พอเป็น อีโคคาร์ สองเนี่ยหนึ่งกิโลต้องปล่อยต่ำกว่าหนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ โอ
นี่เข้ม้ข้นขึ้นมาอีกนะครับ เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเฟสหนึ่ง
ค่ะ
ห้าลิตรต่อร้อยโล
ค่ะ
นะครับหรือหรือยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรอ่ะว่ากันง่ายๆ
อ่า
เฟสหนึ่งเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลเมตรต่อลิตร บางค่ายโฆษณานี่เคลมไปยี่สิบสองกิโลเมตรต่อลิตรก็มีนะครับต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรในเฟสแรกแต่เฟสสอง
อืม ยี่สิบสองอ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม
หนักกว่านั้นอีกก็ต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตร
เออ
นะครับฉะนั้นเงื่อนไขเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะที่ขนาดเครื่องยนต์
ค่ะ
อ่าเขากำหนดขนาดเครื่องยนต์ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในเฟสแรก
ค่ะ
ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่เกิน
เบนซินไม่เกินหนึ่ง
หนึ่งพันสามร้อย ซีซี
พันสามอ่า
ดีเซลไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย แต่พอมาเป็นเฟสสองเนี่ย ข้อกำหนดคือเบนซิน หนึ่งพันสามร้อย เท่าเดิม
ค่ะ
แต่ขยับดีเซลขึ้นมาเป็นไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
อืม
ทีนี้เข้าทาง Mazda
อ๋อ
นะครับ Mazda ก็มีเทคโนโลยี Skyactiv พอดี
ค่ะ
ในมือเนี่ยนะครับก็มี ตัวเบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ก็มีนะครับอันนี้
ค่ะ
Skyactiv แล้วนะครับ
ค่ะ
ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย ก็มี
อ่า
นะครับหรือถ้าเห็นใน Mazda สองนี่ก็เป็นเบนซิน ตัวสองลิตร
อ่าฮะ
นะครับ แต่เอาละพออยู่ใน Mazda สอง เครื่องยนต์มันก็ต้องอยู่นี่แหละ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย
ซึ่ง
หนึ่งพันห้าร้อย นี่พอดีเลยอยู่ในเกณฑ์เลย
พอดีเป๊ะอยู่ในเกณฑ์เลยซึ่งซึ่งดีเซลเนี่ยค่ายอื่น
ใช่
ก็ไม่มี
มีแต่แต่ว่ายังไม่ชัดเจน
อ่า
เขาชัดเจนในบางตลาดอาจจะมีอินเดียอาจจะมีในยุโรปคือทุกค่ายมีหมดแหละครับเทคโนโลยี
ค่ะ แต่ในไทย
ในไทยเนี่ย
ค่ะ
รถเล็กยังไม่เคยมีใครวางดีเซลมาก่อน
อ่า ใช่
ถ้ามี ในยุคหลังๆที่เห็นก็คือ Ford Focus
ค่ะ อ่า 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 อ่า
วางดีเซลมา
วางดีเซลมาค่ะ
ในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับพอรุ่นใหม่ก็ไม่มี
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอเป็นดีเซล
แต่นี่มัน ดีเซลพันห้านะ
ในเก๋งเล็กด้วย
ในเก๋งเล็ก
อืม
เออมันน่าสนใจตรงนี้แหละ
น่าสนใจก็สรุปสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
Mazda ก็เข้าโครงการ Eco Car Phase สอง แล้วก็นำ Mazda สอง นี่แหละ
ค่ะ
นะครับ เข้าไปแล้วก็วางเครื่องยนต์ดีเซล
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย
ดีเซลพันห้าเบนซินพันสามเป๊ะ
ตัวเบนซินเนี่ยคุณผู้ชมเขาเขายังบอกว่ายังไม่ขาย
ค่ะ อ๋อ ขายดีเซลก่อน
แต่ผมแต่ผมเข้าใจว่าเป็นเทคนิคทางการตลาดแล้วครับเพราะถ้าบอกว่าเดี๋ยวมีเบนซินอีกคนรอเลยครับ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ อ่า
คนจะล่าใจ
คนก็จะเปรียบเทียบกันด้วย
คือยังไงเนี่ยมันต้อง
ไม่รู้ว่าจะยังไง อืม
มันต้องมีตัวเบนซินขายตามมาแหละ
อ่าฮะ
นะครับแต่แต่มันต้องมีเรื่องราคาเรื่องอะไรอีกหลายอย่างเอาเป็นว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีเบนซิน หนึ่งพันสามร้อย แล้วกัน
ก็จะมีดีเซลมาก่อน
ดีเซลมาก่อนแน่นอนนะครับเผยโฉมในงานมอเตอร์เอ็กโป
อืม
ปลายเดือนนี้นะครับหรืออาทิตย์หน้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ขายจริงเนี่ย พร้อมเปิดราคาเนี่ยเดือนมกราคมช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้า นะครับเปิดรับจองอะไรอย่างเป็นทางการเนี่ยเดือนมกราคมปีหน้าแต่
ค่ะ แต่คาดการณ์กันว่า
แต่ว่าปลายปีนี้สมมติในงานมอเตอร์เอ็กโปถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยชอบไปจองสิทธิ์กับเซลล์ที่โชว์รูม
ค่ะ ค่ะ จองก่อนได้อ่าอืม
ได้เลย นะครับวางตังไม่วางตังยัง
ไม่แล้วแต่
แล้วแต่คุยนะครับเพราะมันยังไม่เข้าของเงื่อนไขกฎหมายที่ว่าได้ใบจองยังไม่ได้ใบจองแบบที่จองปกตินะครับนี่คือแค่ไปจองสิทธิ์ถ้าเห็นแล้วชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้น ก็เนี่ยเป็นที่มาที่ไปของทำไม Mazda สองถึงต้องวางดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย
อ่า
แล้วก็อยู่ในข้อกำหนดพอดีแล้วก็ผ่าน
เพราะอยู่ในข้อกำหนดอืม
ทั้ง มาตรฐานไอเสีย
ค่ะ
อัตราบริโภคน้ำมัน
อ่า
Mazda เนี่ยเคลมถึงขนาดว่า Mazda สอง ใหม่เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับหรือ หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
ลิตรเนี่ยนะครับประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
นะครับดีกว่ามาตรฐานที่รัฐบาล
กำหนดไว้ให้อีก
กำหนดไว้อีกนะครับ
เขาเข้ากำหนดให้แค่ยี่สิบสาม
อืมอ๋อแล้วเรื่องราคา
อ่า
ที่คุณผู้ชมคุณตุ่นมองว่าอ้าวแล้วทีนี้ราคามันจะยังไงมันจะอีโคไหม
มันจะ eco ไหมหรือว่ามันจะต้องขึ้นไปเป็น subcompact
ครับคือพอเป็นจริงๆมีข้อกำหนดหนึ่งนะคุณผู้ชมถ้าเป็น Eco Car เฟสสองเนี่ย จะเสียภาษีสรรพสามิต สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับถ้าเฟสแรกเสียเท่าไหร่ที่บอกไปทีแรก
อ่า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
นะครับเฟสแรกเสีย สิบเจ็ด นะครับ Eco Car เฟสสองเสีย สิบสี่ แต่เสียสิบสี่
อืม
เนี่ยมันจะมีผล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ๋อ
อืม ฉะนั้นมาด้าทำไงอืม
เออทำไงล่ะ
ตอนนี้ก็เลยไปคุยกับทางทางบี
ก็ปีหน้าก็ห้าแปด
โอไอคุยกับทางกระทรวงการคลังนะครับก็สรุปมาได้ว่าให้เสียภาษีสรรพสามิต
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามพวกที่เสีย
เฟสแรกไปก่อน
เฟสแรก
อ๋อ
จริงๆทำแบบนี้ค่ายรถอื่นก็งงนะ ค่ายรถที่เขาขอส่งเสริมการลงทุนไปในเฟสแรกอ่ะ
เออ ค่ะ
ก็บอกอ้าวเล่นกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอเอาละสรุปว่า
อ่าอ่า
mazda สองก็จะเสียสรรพสามิต
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปก่อนเอาอย่างเงี้ยเสีย
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปก่อนอ่า
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เสียสิบเจ็ดไปก่อน
นะครับแล้วพอเราถามเรื่องราคา
อืม
นะครับ
อืม
มันจะขายอยู่เท่าไหร่อ่ะตอนนี้
เออ
Mazda สอง ปัจจุบันนะครับ Mazda สอง
ค่ะ
ปัจจุบันเครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย
ค่ะขายอยู่เท่าไหร่คะ
เสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าเสียยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะครับ ตามตาม อี ยี่สิบ นะครับเสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ยังขายอยู่ เจ็ดแสน
อ่า ก็ขายเจ็ดแสนแล้ว
อ่าขาย เจ็ดแสน นะครับ
เออ
ฉะนั้นดีเซลมา
อืม อืม
มันจะขายเท่าไหร่แล้วอ่ะเสียภาษี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือผมบอกได้เลยว่ายังไงมันก็ต้องมี
อืมอืมอืม
เจ็ดแสน อ่ะ
มันก็ยังต้องถึงเจ็ดแสนอยู่ดี
ใช่ยังไงก็ต้องถึง เจ็ดแสน นะครับก็ แต่ถ้ามองมุมกลับไง
ค่ะ
มองมุมกลับไงว่าถ้า ถ้าไม่ได้ภาษี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาช่วยเนี่ยนะ
อ่า
ไอ้รถแบบนี้ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย
ก็จะทำไม่ได้ราคาก็จะต้องสูงไปมากกว่านี้
ราคามันจะเท่าไหร่อ่ะ อ่าก็มองกลับกันนะครับคุณผู้ชมมองว่าถ้าไม่ได้ภาษีอีโคคาร์มาช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาอาจจะโดดไป เก้าแสน หรือเปล่า
แสนอ่า
แปดแสน หรือเปล่า
ค่ะค่ะ
นะครับถ้าเสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็เหมือนเอาด้านภาษีมาแบบ มาตู้กันเขาใช้คำแบบว่า
มาดูภาษาบ้านคุณ
ขอใช้คำแบบว่าภาษาบ้านๆนิดนึง
อ่า
คือเอามาแบบมาตู้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้ราคามันไม่โดดไปมากขนาดนั้นคือทำให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยการแบบคือเอาเทคโนโลยีใส่เข้าไปเอาอะไรใส่เข้าไปแต่ว่าราคาเนี่ยมันไม่ต้องโดดมากเพราะว่าได้ในเรื่องของภาษีมันมาช่วย
อ่า ใช่ คือถ้าเอาเข้าใจง่ายๆเลยนะสมมติราคามันออกมาคุณผู้ชมสมมติมองว่าโอ้โหอีโคคาร์ทำไมมันแพงจัง
อืม อืม
ถ้ามองเป็นมุมอย่างนี้นะครับมองเป็นว่า subcompact
อืม
เครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
เสียภาษีอีโคคาร์
เออ เออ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 เข้าใจ
เข้าใจไหม ถ้าสมมติ subcompact เครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
ไม่เสียภาษีอีโคคาร์โอ้โหราคาพุ่งนะครับ
ค่ะ อ่าใช่
แต่ถ้าคุณผู้ชมมองว่าเป็น subcompact เครื่องยนต์ดีเซล แล้วเขาก็มีวิธีการของเขาเพื่อเพื่อ
เพื่อที่เขาจะได้เสียภาษีน้อยเพื่อให้เข้าอีโคคาร์ได้
เข้าอีโคคาร์อ่า เสียภาษีสรรพสามิตน้อยลง
อ่า
นะครับก็เป็นผลดีกับ
เขาก็จะได้ทำราคาได้อืม
ผู้บริโภคถูกไหมอ่ะก็ทำราคาได้ราคามันก็อาจจะออกมายังไงก็ต้องมี เจ็ดแสนอะต้องมีเลขเจ็ดอะนะหรืออาจจะเริ่มหก
เจ็ดแสน อืม
หกเท่าไหร่ไม่รู้
อืมเก้าเก้าเก้าอืมอืมอืม
อาจจะมีหกอ่ะมีหกอ่ะแต่แต่ถ้าคืออาจจะแบ่งขายหลายรุ่นย่อย
ค่ะค่ะค่ะ
คุณตุ่นอย่างที่ผมเพิ่งไปลองขับมาเมื่อ
ค่ะ
ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับไปขับที่เขาใหญ่สั้นๆนะครับได้ขับอยู่ที่โบนันซ่าสามรอบ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
มีซิกแซกไปมานะครับรวมๆเจ็ดโลได้นะครับไม่ถึงสิบนาที
อืมอืม ค่ะ
นะครับรุ่นที่เอามาขับเนี่ยก็ผลิตที่ เอ เอ ที แล้วนะครับผลิตที่เหมือนข่าวเราสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ที่เราแจ้งว่าเริ่มผลิตที่โรงงาน เอ เอ ที ระยองของ Mazda แล้วนะครับ
อืม
ก็ก็ผลิตที่โรงงานนั่นแหละแล้วก็สเปคอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังเป็นสเปค เอ่อ ยังไม่ใช่สเปคที่ทำตลาดในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่รถเนี่ยผลิตไทย
ค่ะ
นะครับคันที่ผมขับก็เป็นนี่แหละ Mazda สอง เครื่องยนต์ดีเซลนี่แหละนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร Skyactiv ทั้งคันนะครับเกียร์อัตโนมัติหก สปีด ตัวเครื่องยนต์เนี่ย ตัวดีเซลเนี่ย หนึ่งร้อยห้าแรงม้า นะครับแรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับประกบเกียร์อัตโนมัติหก สปีดเครื่องยนต์การตอบสนองเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ
เรี่ยวแรงดีครับ เสียงดังไหมเหรออืม
อืม
ถ้าคนบอกดีเซลจะเสียงดังใช่ไหม มันก็ดังนิดหน่อยนะ
อ่าอ่าอ่าก็ตามสไตล์ดีเซลล่ะดีเซลมันก็จะมีเสียง
อ่า ใช่ใช่แต่ไม่ถึงกับขั้นมโหฬารน่ารำคาญคุณผู้ชม
อืม
จอดอยู่ข้างๆก็
ไม่ได้หงุดหงิดอะไรเสียงไม่ได้ดังอะไรมากค่ะ
เพราะอย่าลืมว่ามันเล็กเครื่องมันเล็กไงเครื่องมันห้าเองนะครับแล้ว
ค่ะ
Mazda เขาก็มีเทคนิคเรื่องของการลดแรงเสียดทาน
ค่ะ
อะไรต่างๆนะครับในตัวของบล็อกเครื่องยนต์ Skyactiv เนี่ยนะครับ ก็เสียงไม่ได้ดังมากนะครับหรือเข้าไปขับเนี่ย อาจจะดังเข้ามาไหนตอนเร่ง
อืม
นะครับแต่ผมผมไม่ซีเรียสนะ แต่ขับ สปอร์ตไหมคือ Mazda เนี่ยแนวคิดของการการทำ
ค่ะ
Mazda สองเนี่ยนะครับเขาอยากให้คนเนี่ย
ค่ะ
เพลิดเพลินสนุกสนาน
อืมกับการขับขี่
กับการขับขี่อันนี้เป็นเป็นแนวคิดของเขานะครับ
ค่ะ
เรื่องภาพลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับขับแล้วมันต้องดูดี
อืม อ่าคือ eco นะแต่ว่า
นะครับ
eco แบบดูดี
อ่าเขาบอกอาจจะเป็น eco ระดับพรีเมียม
อ่า
เขาว่าอย่างนั้น
ก็เจาะอีกกลุ่มหนึ่ง
นี่ครับ
ค่ะ
ก็ เขาเป็นการเพิ่มคุณค่าของรถเล็กให้เทียบเท่ากับรถใหญ่
ค่ะ
หมายถึงว่าใครอยากคือคือเขามองว่าสมมติคนที่เคยขับรถใหญ่ๆมาเนี่ยเพราะรถใหญ่ๆมันมี
อืม ค่ะ
option
ใช่ข้างในเยอะ
มากมายความหรูหราใช่ไหมครับ
อ่ะ เนี่ย อินไซต์อินไซต์ดิฉันดูฉันก็ชอบ
แต่ ถึงวันหนึ่งมันขับรถใหญ่มันเทอะทะ
ใช่
ใช่ไหมเทน่าคุณเนี่ย
ก็ใหญ่
จอดเลี้ยวจอดเลี้ยวใช่ไหมลำบาก
จอดเลี้ยวลำบากเลยนี่ก็เสยฟุตบาทประจำ
นี่แหละเขาก็อยากให้คนกลุ่มแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยขับรถใหญ่มาก่อนแต่ต้องการ option ดี
แต่ก็ชอบ option ดีๆภายในครบครบ
ๆอ่า entertainment ความปลอดภัย
entertain ความปลอดภัยทุกอย่าง
มา Mazda สองนี่เลย
อ๋อ
เพราะข้างในเขาผมบอกได้เลยว่าหรูหราดูดีที่สุดในบรรดา
จัดเต็ม อีก
subcompact แล้วก็อีโคคาร์
อ่า อ๋อ
ด้วยกันนะครับก็
ค่ะ
การขับดีเครื่องยนต์เกียร์ตอบสนองดีช่วงล่างก็ออกแนวก็นุ่มหนึบนะครับนุ่มหนึบระดับหนึ่งแต่ถ้าเรียนตามตรงเนี่ย ช่วงล่างหรือการควบคุมอะไรต่างๆยังไม่ถึงกับ Mazda สามอ่ะ
ค่ะ
คือ Mazda สามนี่ต้องมองเป็นสุดยอดสุดยอดมหาเทพของรถ compact
สุดยอดมหาเทพ
ทุกวันนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
คือแน่นอนมันต้องมีแบ่งชั้นวรรณะกันบ้างแหละทำขับดีเหมือนสามใครจะไปซื้อสามอ่ะใช่ไหม
อ่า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 เข้าใจ ใครจะไปซื้อสามล่ะอืม
แต่ถ้าถามว่าถ้ามองเป็นอีโคคาร์เนี่ยหรือมองเป็นพวก subcompact ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ ดีที่สุดแล้วล่ะ
อืม
สำหรับ Mazda สองนะครับสำหรับ
ค่ะค่ะ
Mazda สองนะครับ แต่เรื่องของความสปอร์ต จริงผมว่าเขายังยังเหลือช่องว่างไว้ให้การขับแบบนิ่มๆติ๋มๆเพราะว่าเขาบอกว่ากลุ่มลูกค้าผู้หญิงก็ซื้อเยอะนะ
อืม
อืมพวงมาลัยผมก็ว่ายังไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่
ค่ะ
พวงมาลัยผมก็ความคิดผมเรื่องการควบคุมอาจมันจะถ้าเป็นตัวผมไงชอบอยากให้มันจิกให้มันสปอร์ตมากกว่านี้แต่แสดงว่าเขาออกแบบมานี่แหละอย่างคุณเลย
ค่ะค่ะค่ะ อ่า ผู้หญิงไง
อ่าเผื่อช่องว่างสำหรับผู้หญิงไว้หน่อย
ใช่
นะครับ
คุณผู้หญิงที่ต้องชอบแบบ option ครบๆนู่นนี่นู่นนี่นู่นครบๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะงั้นอย่างนี้ดีกว่าเรามา
อืมใช่ มันมันยัง buy เอา buy ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ขาย
มันยังไม่ได้ขายอ่ะ
อ่าอันนี้เรามาเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วแต่การที่
ค่ะ
Mazda เดินเกมแบบนี้มันจะส่งผล
ค่ะ
ผมพยากรณ์ล่วงหน้าไว้เลยนะ
ค่ะ
มันจะส่งผลให้คือตอนนี้ อีโคคาร์ เฟส สองเนี่ย
อืม
ทุกค่ายที่เป็นค่ายเดิม
ค่ะ
นะครับ โตโยต้า
อ่า
ซูซูกิมิตซูบิชินิสสันพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เป็นค่ายเดิมที่ขอยื่นการส่งเสริมไปในเฟสแรกเนี่ยเขาก็ยื่นในเฟสสองหมด
ค่ะ
แล้วก็บวกกับค่ายใหม่ เอ็มจี
ค่ะ
ก็มี
อืม
Volkswagen ก็ยื่นไป Volkswagen นะครับ
ค่ะ
Volkswagen เอ จี เยอรมันนะครับ
อืม
นะครับอย่าง Mazda Ford
อ่า
นี่เป็นอีก อีกสี่ค่ายใหม่ที่จะเสริมเข้ามาจาก
อืม ใครเดิบ
จากค่ายเดิมที่ขอส่งเสริมการลงทุนไปในเฟสแรก
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นพอ Mazda สาม ขออภัยครับ Mazda สอง
มาสด้าสองค่ะ
มาเกมแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
เอา Mazda สองแล้วก็ใส่เครื่อง
อ่า
ดีเซลใส่
ดีเซลเข้าไปหนึ่งจุดห้าเข้าไป
อ่าเพื่อทำราคาเดี๋ยวคอยดูนะครับโฉมหน้าของตลาดรถยนต์
ค่ายอื่น
subcompact
ค่ะ
หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย น่าจะเปลี่ยนไป
อืม
นะโดยเฉพาะเรื่องของ
อะไรยังไง
ขุมพลัง
ขุมพลังแล้วก็มาเล่นเรื่องราคากันได้ด้วยอืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่ใส่ บล็อก เล็กนะครับจะดีเซล
ค่ะ
พันห้าร้อย หรือเบนซิน พันสามร้อย เนี่ย
ค่ะ
คุณจะเสียภาษีที่โดดไปมากแล้วมันจะแข่งขันไม่ได้
ใช่ อ่า
ถ้าสมมติคุณใส่ได้ตาม Eco Car Phase สองเนี่ย
ค่ะ
บล็อกเบนซิน พันสามร้อย บล็อกดีเซล พันห้าร้อย เนี่ย
ค่ะ
เสียแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ถ้าคุณใส่ ถ้าคุณไม่อยู่ใน
เกิน
Eco Car Phase สองเนี่ย
อ่า
นี่พูดถึง subcompact นะ
ค่ะก็เสียยี่สิบห้า
มันมีโครงสร้างภาษีใหม่เปลี่ยนมากไปกว่านั้นอีกนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็จะเสียภาษี
มากขึ้น
มากกว่านี้ ก็จะแข่งขันไม่ได้ฉะนั้นหลังปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย มารอดูครับ subcompact ของของทุกค่ายเลยทีเนี้ย
ค่ะ
ทั้งค่ายเก่าค่ายใหม่
ค่ะ
นะครับ จะเรื่องขุมพลังเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยน่าจะมีมีการ
ปรับเปลี่ยน
แข่งขันกันสนุก
อืม
แข่งขันกันสนุกแต่เชื่อว่าทุกค่ายต้องต้องพยายามมากินภาษี
ค่ะ
Eco Car Phase สองที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้ได้
อืม
นะครับเพราะราคาขายมันต่างกันต่างกันพอสมควร
นะ ต่างกันเยอะนะคะอ่ะดังนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะคะปีต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวก็มาดูโฉมหน้าของแต่ละรุ่นแต่ละเครื่อง
ครับ ก็ ครับย้ำอีกครั้งสำหรับ Mazda สอง ใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาเผยโฉมในงาน
ค่ะ
Motor Expo ครับ
ราคาน่าจะเปิดมกราคม
ใช่แต่ราคายังไม่เปิดเผยนะครับ
ค่ะ
อ่าครับ
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวค่ะกลับมาในช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันบ้างดีกว่าค่ะ